คำเรียนท่าน ประธาน ครับผมประเทศ ซอรักษ์ครับรองอธิบดีกรมประมงในฐานะกรรมาธิการนะครับขออนุญาตกราบเรียนชี้แจงในประเด็นของมาตรา หกสิบเก้า นะครับซึ่งเป็นมาตราที่ยกเลิกโดยมาตรา ยี่สิบแปด นะครับ ในประเด็นของมาตรา หกสิบเก้า เนี่ยผมได้เคยเข้ามา ชี้แจงในที่ประชุมแห่งนี้ในในรอบหนึ่งนะครับแล้วก็พบพบว่า มีข้อโต้แย้งในเชิงวิชาการ เยอะมากๆนะครับในเรื่องของการที่จะให้เรือปลากระตักปั่นไฟทำการประมงหรือไม่หรือหรือจะห้ามไปเลยนะครับ หลังจากที่ที่ได้ผ่าน สภาชุด แห่งนี้ไปแล้วก็ได้เข้าไปสู่กรรมาธิการร่วมนะครับผมก็ได้นำนำเรียนรายละเอียดที่ที่ได้มีข้อโต้แย้งในเรื่องดังกล่าวให้กรรมาธิการร่วมรับทราบกรรมาธิการร่วมก็เลยมีข้อเสนอให้มีผู้แทนจากทั้งสองฝั่งนะครับทั้งฝั่งประมงพื้นบ้านแล้วก็ฝั่งประมงพาณิชย์เพื่อจะรับฟังความเห็น ต่างๆในเชิงวิชาการเพื่อจะชั่งน้ำหนักในการตัดสินว่าตัวร่างมาตรา หกสิบเก้า เราจะเป็นในรูปแบบใดดีนะครับหลังจากรับฟังแล้วก็พบว่าข้อมูลวิชาการของทั้งสองฝั่งเนี่ยมี น้ำหนักทั้งสองฝั่งนะครับ สมควรที่จะ หาข้อยุติในเรื่องทางทางวิชาการซะก่อนก่อนที่จะมีการให้หรือไม่ให้ทำการประมงนะครับ ทางด้านผู้แทนกฤษฎีกาก็เลยออกแบบในการเขียนกฎหมายมาตรา หกสิบเก้า ใหม่ นะครับโดยหลักการที่ที่เขียนไว้ ในเบื้องแรกก็คือยังคงหลักการเดิมนะครับก็คือกำหนดห้าม ผู้ใดใช้เครื่องมืออวนล้อมจับ ทุกชนิดที่มีช่องตาอวนเล็กกว่า สองจุดห้า เซนติเมตรทำการประมงในเวลากลางคืนนั่นคือหลักการทั่วไปก็คือว่า ถ้าเป็นเครื่องมืออวนล้อมจับช่องตาเล็ก สองจุดห้า ห้ามทำประมงเวลากลางคืนโดยเด็ดขาด นะครับ โดยมีข้อยกเว้นอยู่สองกรณีนะครับกรณีแรกตามวรรคที่สองวงเล็บหนึ่งก็คือ เป็นการศึกษาวิจัยโดยทางราชการได้รับอนุญาตเป็นหนังสือจากอธิบดีหรือผู้ซึ่งอธิบดีมอบหมาย ประเด็นตามวงเล็บหนึ่งนี้เป็นเฉพาะกรณีทางราชการก็คือกรมประมง หรือหน่วยงานราชการอื่นๆที่เกี่ยวข้องจะทำการศึกษาวิจัยใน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 เชิงวิชาการเพราะว่าถ้าดูในในตัวกฎหมายเดิมมาตรา หกสิบเก้า เดิมเนี่ย ท่านกรรมาธิการหลายๆท่านก็ถามผมว่าอ้าวแล้วมันทดลองก่อนได้ไหมอ่ะก่อนหน้าที่จะอนุญาตให้ใครทำอะไรผมก็ตอบท่านว่าทำไม่ได้ เพราะว่ากฎหมายประมงเดิม ที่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 ร่างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั้นเนี่ย ไม่ได้กำหนดข้อยกเว้นในการทำการประมงโดยเชิงวิชาการได้ เพราะฉะนั้นก็เลยมีการออกแบบว่า ดังนั้นถ้า จะให้มีการทำหรือไม่ให้ทำเนี่ยสมควรจะมีข้อยุติในเชิงวิชาการให้ชัดเจนซะก่อนก่อนที่จะให้ทำหรือไม่ให้ทำนะครับก็เลยออกแบบในในในเรื่องของ ถ้าจะให้ทำหรือไม่ให้ทำเนี่ยจะต้องมีการศึกษา ในเชิงวิชาการซะก่อนโดยเฉพาะยิ่งการศึกษาที่จะต้องต้องจะทำได้ก็เฉพาะในกรณีนอกเขตสิบสองไมล์นะครับในเขตสิบสองไมล์นั้นห้ามเด็ดขาด ทำไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นการศึกษาวิจัยที่ที่ที่จะมีผลทำให้ให้มีการทำประมงได้เนี่ยจะต้องศึกษานอกเขตสิบสองไมล์เป็นต้นไปนะครับไม่ได้หมายความว่าสิบสองไมล์ จะทำได้เลยนะครับขึ้นอยู่ผลศึกษาว่ามันอาจจะเป็นยี่สิบสี่ไมล์สามสิบไมล์ แล้วแต่ผลศึกษาจะเป็นยังไงนะครับการศึกษาวิจัยที่จะสนับสนุนว่าทำประมงดังกล่าวไม่กระทบกับสมดุลระบบนิเวศโดยการศึกษาวิจัยให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการที่คณะกรรมการกำหนด โดย การศึกษาในลักษณะนี้ก็จะมีการ มีการหารือในกรรมาธิการว่าควรจะมีองค์ประกอบผู้ซึ่งเกี่ยวข้องที่จะทำการศึกษาวิจัยประกอบด้วยสถาบันการศึกษา ผู้แทนผู้ส่วนได้เสียทั้งหลายส่วนราชการต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งหลักเกณฑ์ต่างๆจะถูกกำหนดโดยคณะกรรมการคณะกรรมการที่นี่เราหมายถึงคณะกรรมการนโยบายประมงแห่งชาติซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน นะครับเพราะฉะนั้นกระทรวงเกษตรไม่สามารถที่จะ เอ็นเอียงไปฝั่งไหนได้เนื่องจากการเกณฑ์ต่างๆจะออกโดยคณะกรรมการประมงแห่งชาติซึ่งมีผู้ส่วนได้เสียเป็นเอกชนทางด้านประมงพาณิชย์ประมงพื้นบ้านอาจารย์มหาวิทยาลัยต่างๆส่วนราชการต่างๆมากันเต็มไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นหลักเกณฑ์ต่างๆจะถูกออกโดยคณะกรรมการนโยบายประมงแห่งชาตินะครับ หลังจากที่ได้ศึกษามาแล้วเนี่ยซึ่งก็ไม่รู้ว่าผลศึกษาจะให้ทำได้หรือทำไม่ได้นะครับซึ่งผลศึกษาเหล่านั้นเนี่ยถ้าสมมติศึกษาผลการศึกษากำหนดว่าทำได้จะต้องเป็นไปตามหนึ่ง สอง สาม สี่ รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ถึงจะมาใช้อำนาจในวรรคที่สาม นะครับในการกำหนดในเรื่องกฎเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขพื้นที่ที่รัฐมนตรีจะประกาศกำหนด ทั้งนี้ทั้งนั้นหลักเกณฑ์ต่างๆที่จะกำหนดโดยเฉพาะพื้นที่ต่างๆเนี่ย โดยต้องมีข้อกำหนดเรื่องแสงไฟด้วยนะครับว่าจะต้องเป็นแสงไฟลักษณะไหนมีความเข้มของแสงไฟเท่าไหร่ยังไงนะครับข้อกำหนดต่างๆเหล่านี้จะต้องถูกส่งขึ้นไปสู่คณะกรรมการนโยบายประมงแห่งชาติอีกครั้งหนึ่ง เพื่อตัดสินว่าควรจะให้ หลักเกณฑ์ต่างๆสอดคล้องกับหลักเกณฑ์วิชาการที่ที่ได้เสนอมาหรือไม่อย่างไรนะครับโดยจะต้องมีรับฟังผลผู้ส่วนได้เสียด้วยนะครับ ที่ทั้งนั้นข้อกำหนดเรื่องไขดังกล่าวเนี่ยเนื่องจากทรัพยากรสัตว์น้ำมันจะไดนามิกตลอดเวลาแต่ละปีแต่ละรอบปีจะมีสัตว์น้ำซึ่งความสมบูรณ์ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นการทบทวนประกาศดังกล่าวจะต้องทบทวนทุกๆสองปี เพื่อจะเพื่อจะให้แน่ใจว่า ทรัพยากรสัตว์น้ำที่ที่ได้ได้มีการจับกูจับไปนะครับในเรื่องปลากระตักที่จับไปนะไม่ส่งผลกระทบต่อทรัพยากรอื่นๆเนื่องจากปลากระตักเป็น อยู่ในห่วงโซ่อาหารซึ่งจะเป็นอาหารของสัตว์น้ำด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการออกแบบในเรื่องของข้อกำหนดในเรื่องของมาตราหกสิบเก้าผมเห็นว่าเป็นข้อกำหนดซึ่งค่อนข้างจะครอบคลุมและก็สอดคล้องกับ การมีส่วนร่วมของทุกๆฝ่ายที่จะพิจารณาว่าควรจะทำหรือไม่ทำปลากระตักต่อไปขอบคุณครับ